สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอ๋อม สกาวใจเสนอไอเดียถึงนายกถูกใจชาวเน็ตแห่เม้นรัวๆออกมาตั้งคำถามส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องสำหรับนักแสดงสาวอ๋อม สกาวใจพูลสวัสดิ์ที่ล่าสุดถามถึงเรื่องของการล็อกดาวน์ล่าสุดอ๋อม สกาวใจได้โพสต์ข้อความฝากไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีโดยระบุว่าอยากให้นายกใช้เงินวันละสามร้อยตัดสวัสดิการทั้งหมดทิ้งจ่ายค่าเดินทางค่ากินค่าโทรค่าเช่าบ้านค่าเน็ตค่าส่งลูกเรียนและต่างๆนานาเหมือนชาวบ้านบ้างจังเพื่อจะเข้าใจประชาชนอย่าบอกว่าก็สถานะไม่เหมือนกันนะแต่เพราะว่าคุณกินเงินภาษีประชาชนแล้วแก้ปัญหาให้ประชาชนไม่ได้นั่นอาจสะท้อนว่าคุณอาจไม่เข้าใจชีวิตประชาชนก็อยากให้ลองมาใช้ชีวิตแบบประชาชนบ้างพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่าเดือนเดียวรู้เรื่องขณะที่นักแสดงกระติบชวันกรได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าคนมาเป็นผู้นำแต่ไม่มีหัวใจรักประชาชนไอ้ที่เป่าเรียกมาทำไมเงียบจังไม่ได้รับผลกระทบบ้างเหรอจะแก่ก่อนจะรวยกันอยู่แล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ